สวัสดีครับ ช่องอ้วนมาลีสตอรี่นะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี นะครับ พามาดูพามาชมนะครับ กับเห็ดโคนนะครับ ของดีเมืองกาญจนบุรีครับผมบ้านของน้องแอดอ้วนมาลีสตอรี่เองครับผมครับ เห็ดโคนสวยๆจ้านะครับ กิโลกรัมละสี่ร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะ ถุงละสองร้อยยี่สิบห้าบาทครับผมนี่ครับ ครึ่งกิโลกรัมนะครับ สวยสดงดงามมาก เห็ดโคนสวยๆนะครับ ของดีเมืองกาญจ้านะครับผมนะครับ สุดยอดมากครับผมช่องอ้วนมาลีสตอรี่พาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี นะครับ พามาดูพามาชมนะครับ ของดีหาทานยากครับผมนะหนึ่งปีได้ทานแค่ครั้งเดียวนะครับผมนะเป็นเห็ดโคนสวยๆนะครับ ของดีจากเมืองกาญครับผมนะครับ สวยสดงดงามมากครับผมดูครับนี่ครับ ของป่าของหายากนะครับผมมะขามอ่อนนะครับหกสิบบาท นี่ครับ หน่อไม้ไร่ครับผมนะครับ หวานหวานครับ แบบทำแบบดิบแบบสุกมีครบนะครับผมนะครับ นี่เลยครับผม ผักหนามครับผม ผักหนามนะครับ อ่อนๆนะครับ ผักหนาม อันนี้เขาเรียกอะไรนะประคอง
ไอ้ไอ้ข้าวตอง
อ๋อ ผักคาวตองนะครับ เขากินกับอะไรอะประคอง
กินกับไอ้น้ำพริก
อ๋อ กินกับน้ำพริก ผมเคยกินอ่ะ สมัยอยู่แม่ฮ่องสอนอ่ะ ผักคาวตองนะครับผมนะครับ ของดีหาทานยากครับผม ผักคาวตอง อันนี้ผักหนาม ผักหนามนี่เขาเอาไปดองใช่ไหมประคอง
ดองก็ได้
ดองได้ต้มได้นะเองนะ
อ่าต้มจิ้มน้ำพริกก็ได้
อ๋อ ต้มจิ้มน้ำพริกก็ได้ดองก็ดี ดองดองอร่อยสุดนะ
มาม่าไม่ชอบดอง
หน่อไม้ไร่ครับผมนะครับ นี่สวยๆกิโลกรัมละสี่สิบบาทครับผม มะเขือเปรี้ยวนะครับ มะเขือเปรี้ยวมะเขือเงี้ยวครับผมทำนี่ครับ อันนี้เป็นเห็ดละโงกนะครับผม หรือว่าเห็ดไข่ห่านไข่เหลืองครับผมนะครับนี่ครับ อันนี้เลยครับผมสามสิบบาท บักคอครับ บักคอนะครับ บักคอหรือบักโจก บักโจกเหรอ
เอาโจ้ขึ้นเหนือ
บักโจกเหรอ
นะเราเรียก
อ๋อ บักโจก บักโจกนะครับ ของดีหาทานยาก นี่ครับ หมักไข่ผำครับผมสามสิบบาทครับผม signature เลย อันนี้ผักกระจองนะครับผม ดอกผักกระจอง อันนี้ผักชีครับผม หน่อไม้ต้มจ้านะ เห็ดตับเต่าขึ้นอยู่ริมเถาย่านางครับผมครับ นี่บักโจกนะครับ นี่ครับผมเห็ดตับเต่าหรือว่าเห็ดผึ้งนะครับ ขึ้นอยู่ริมเถาย่านางนี่เลยครับ signature ของดีของแท้ตรงนี้เลยนี่ครับ เห็ดโคนนะครับ ของดีจากเมืองกาญจนบุรีครับผมนะครับ สุดยอดมาก ของแท้นะครับนี่ครับ กิโลกรัมละสี่ร้อยห้าสิบบาทครับผมนะครับ สวยสดงดงาม พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดนะครับจะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทานก็ขอเชิญได้นะครับที่ตลาดไทนะครับผมตอนนี้ยังมีนะครับยังทันนะครับผม เที่ยวบินสุดท้ายแล้วครับผมนะครับเห็ดโคนนะครับของดีเมืองกาญจน์นะครับผมนะครับ สุดยอดมากครับผมนะครับ ขึ้นในป่าลึกนะครับผมนะครับป่าดิบนะครับผม ของดีเมืองกาญจน์ครับผมเห็ดโคนสวยๆ อันนี้เป็นฝักลิ้นไม้หรือฝักลิ้นฟ้าครับผมนะครับนี่ครับ มะกอกป่าจ้า สวยสดงดงามครับผมนะครับเยอะแยะมากมายครับผมนี่ครับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดนะครับ จะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทานก็ขอเชิญได้นะครับ ที่ตลาดค้าผักสดท้ายรถผักหมุนเวียนที่ใหญ่และเยอะที่สุดนะครับผมที่ตลาดไทครับผมนะครับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดนะครับ
ไหม
จะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทานก็ขอเชิญได้นะครับเห็ดโคนสวยๆนะครับนี่ครับ สวยมากครับผมเห็ดโคนนี่มันสุดยอดอาหารแล้วนะครับผม เป็นสุดยอดอาหารนะครับ
นะ ดีนะยังได้แค่ห้าถุงเนาะ
มีวิตามินโปรตีนครบนะครับหาทานยากมาก
ไม่ได้สิบสั่งสิบ
หนึ่งปีจะได้ทานแค่ครั้งเดียวนะครับผม และออกยากมากหายากมากนะครับอยู่ลึกมากนะอยู่ในป่าลึกป่าดิบนะครับป่าดิบเมืองกาญจนบุรีครับผมนะครับ บรรยากาศนะครับตลาดไทยยามเช้าครับช่องอ้วนมารีตอรี่พาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี นะครับพามาดูมาชมครับผม บรรยากาศตลาดค้าผักสดท้ายรถผักหมุนเวียนที่ใหญ่และเยอะที่สุดครับผมทำนี้ครับ บรรยากาศสดๆครับผม ของดีเมืองกาญจน์ครับผมของดีของป่าของหาทานยากครับมีมากมายหลากหลายอย่างให้เลือกครับผมครับ อันนี้เป็นนี่ครับ ไข่พัมครับผมครับ ไข่พัมนะครับ signature เลยครับผมของดีหาทานยากเช่นกันสามสิบบาทถูกมากนะครับผม
ไปไปตรงใกล้ๆไปไปดูใกล้ๆระวังรถนะรถไปดูนะ
ต้องวนมารีตอรี่พาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี นะครับพามาดูพามาชมนะครับ ตลาดค้าผักสดท้ายรถผักหมุนเวียนที่ใหญ่และเยอะที่สุดเป็นของดีของป่าหาทานยากจากจังหวัดกาญจนบุรีครับผมนะครับ เห็ดโคนสวยๆนี่ครับผมนะครับ ร้านเจ๊ประคองเฮียดำนะครับตลาดไทครับผมนะครับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดนะครับจะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทาน ก็ขอเชิญได้นะครับผมนะครับที่ตลาดไทครับผม ยินดีต้อนรับนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงครับกลางวันเหมือนกลางคืนกลางคืนเหมือนกลางวันนะครับ ตลาดไทยิ่งใหญ่อลังการตลาดไทยิ่งใหญ่ระดับโลกนะครับเป็นตลาดกลางค้าส่งพืชผักผลไม้ที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคอาเซียน ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกตะวันออกเฉียงใต้นะครับผมครับ มาพบกับความยิ่งใหญ่อลังการของตลาดไทครับผมบนเนื้อที่ หนึ่งพัน กว่าไร่นะครับผมครับ ช่องอ้วนมารีตอรี่พาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับพามาดูพามาชมนะครับผม บรรยากาศนะครับผม
มาละแม่มาเอาละแม่
ตลาดค้าผักสดท้ายรถผักหมุนเวียนที่ใหญ่และเยอะที่สุดครับผมนี่ครับขายดีมากครับผมนะครับนี่ครับ
ท้องกันเลือกเอาเบิดแ
ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ มากดไลค์มากดแชร์มากดกระดิ่งมากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา ได้ทำคอนเทนต์ดีๆนะครับมาให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับ กราบขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ
ว่าแม่กับนี่เรื่อง ไอ้ก้อนต้ม ขวาขวาขวา